สวัสดีครับ พบกับหมียามว่างนะครับ พอดีเรา มีขนมจาก จีนนะครับ จะเป็นเลนะครับ เลของประเทศจีนนะครับ ได้มา กระปุกเดียว ครับ ได้มากระปุกเดียว เดี๋ยวเราลองมาแกะกันได้ข้างในนะครับ ว่ารสชาติจะเป็นยังไงจะเหมือน เล บ้านเราหรือเปล่า เดี๋ยวลองมาแกะดูครับ โอ้ กลิ่น หอมอ่อนๆนะครับ อ๋อลืมบอกไปนะครับ อันนี้จะเป็นรสมะนาว รสมะนาว นี่ครับ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะครับ เหมือนเลยบ้านเราเลยครับ แต่เป็นรสมะนาวมันจะเปรี้ยว อร่อยครับ ลองไปหาซื้อกันดูนะครับ มีหลายรสชาติ ลองไปหาซื้อกันดูนะครับ ฝากกดติดตามหมียามว่างด้วยนะครับ ขอบคุณครับ